อุปสรรคคือบททดสอบของความเข้มแข็ง ทุกปัญหาที่เข้ามามีไว้เพื่อสอนให้เราเติบโต ไม่ใช่ทำให้เราหยุดเดิน ในทุกเส้นทางของชีวิต ไม่มีใครที่เดินผ่านมันไปได้อย่างราบรื่นตลอดเวลา ทุกคนล้วนต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหา ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม และในตอนที่เรากำลังเผชิญกับมัน เราอาจรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง หรือแม้กระทั่งอยากถอดใจ แต่ความจริงก็คือ อุปสรรคไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำร้ายเรา มันมีไว้เพื่อทำให้เราแกร่งขึ้น ปัญหาไม่ได้มีไว้ขวางทางแต่มีไว้พาเราเติบโต หลายครั้งที่เราเผชิญกับสิ่งที่ไม่เป็นไปตามแผน เรามักถามตัวเองว่าทำไมมันถึงยากแบบนี้ หรือทำไมชีวิตฉันถึงเจอแต่ปัญหา แต่ถ้าลองมองให้ลึกลงไปอีกนิดเราจะพบว่า ไม่มีใครเติบโตจากความสบาย ความสำเร็จที่แท้จริงไม่เคยเกิดขึ้นบนเส้นทาง ที่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่มันเกิดขึ้นจากการเดินผ่านหนามแหลมที่คอยทดสอบความอดทน และความเชื่อมั่นของเรา ลองคิดดูสิ ถ้าทุกอย่างในชีวิตง่ายดาย เราคงไม่รู้จักความพยายาม ถ้าไม่เคยล้มเราก็จะไม่รู้วิธีลุกขึ้น และถ้าไม่มีอุปสรรค เราก็จะไม่รู้เลยว่าเราสามารถไปได้ไกลแค่ไหน ความเข้มแข็งไม่เกิดขึ้นในวันที่ง่ายแต่เกิดขึ้นในวันที่เราสู้ ต้นไม้ที่เติบโตในพายุจะมีรากที่ลึก และแข็งแรงกว่าต้นไม้ที่โตในที่ร่มสงบ ชีวิตของคนเราก็เช่นกัน พลังภายใน ของเราจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้ง ที่เราก้าวผ่านความยากลำบาก เพราะทุกครั้งที่เราเลือกไม่ยอมแพ้ เรากำลังสร้างตัวตนที่เข้มแข็งกว่าเดิมโดยที่เราไม่รู้ตัว คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ทุกครั้ง พวกเขาไม่ได้เก่งกว่าหรือโชคดีกว่าใคร แต่สิ่งที่ต่างคือ พวกเขาไม่หยุดเดิน เพราะพวกเขารู้ว่าทุกอุปสรรคคือหินก้อนเล็กๆ ที่จะกลายเป็นบันไดสู่จุดหมายปลายทาง อุปสรรคเท่ากับครูที่ดีที่สุดในชีวิต ถ้าเรามองลึกลงไปอีกระดับหนึ่งอุปสรรคไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่มาทดสอบว่าเราพร้อมจะเติบโตแค่ไหน ทุกปัญหาที่เข้ามาล้วนมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ ถ้าเราเลือกจะเรียนรู้จากมัน ปัญหาสอนให้เราคิดให้รอบคอบมากขึ้น ความผิดพลาดสอนให้เรารู้ว่าอะไรคือทางที่ไม่ควรไป ความล้มเหลวสอนให้เรารู้คุณค่าของความสำเร็จ และความเจ็บปวดสอนให้เรามีหัวใจที่แข็งแกร่งขึ้น ไม่มีมหาวิทยาลัยใดในโลกที่จะสอนเราได้ดีเท่ากับชีวิตจริง และอุปสรรคก็คือหลักสูตรที่ทุกคนต้องเรียน เพราะสุดท้ายแล้ว มันจะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เปลี่ยนมุมมองเท่ากับเปลี่ยนชีวิต สิ่งที่ทำให้หลายคนหยุดอยู่กับที่ ไม่ใช่เพราะอุปสรรคมันใหญ่เกินไป แต่เพราะมุมมองที่เรามีต่อมันต่างหาก ถ้าเรามองอุปสรรคว่าเป็นกำแพง เราจะรู้สึกว่ามันขวางทาง แต่ถ้าเรามองว่ามันคือบันได เราจะรู้สึกว่ามันกำลังพาเราสูงขึ้น จงจำไว้ว่าไม่มีใครที่เดินไปถึงความสำเร็จ โดยไม่เคยเจอปัญหาทุกคนที่คุณชื่นชมในวันนี้ ล้วนเคยผ่านคืนที่มืดมิดมาก่อนทั้งนั้น สิ่งที่พวกเขาทำคือเดินต่อ แม้จะไม่รู้ว่าแสงสว่างอยู่ไกลแค่ไหน และสุดท้ายพวกเขาก็พบว่าทุกอุปสรรคที่ผ่านมา คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาคู่ควรกับความสำเร็จในวันนี้ วิธีรับมือกับอุปสรรคอย่างคนเข้มแข็ง ยอมรับและเผชิญหน้ากับมัน การปฏิเสธไม่ทำให้อุปสรรคหายไป จงเผชิญมันด้วยความกล้า เพราะยิ่งหนีมันยิ่งตาม เรียนรู้จากทุกความผิดพลาด ทุกครั้งที่ล้มอย่ามัวแต่โทษตัวเอง ให้ถามว่าฉันได้เรียนรู้อะไร แบ่งเป้าหมายให้เล็กลง อุปสรรคจะดูไม่ใหญ่เกินไป ถ้าเราค่อยๆก้าวทีละก้าว โอบรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการสู่ความสำเร็จ เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีพลังใดสำคัญไปกว่าความเชื่อที่ว่าฉันทำได้ เพราะถ้าเรายังเชื่อเราก็ยังไม่แพ้ ในวันที่ทุกอย่างดูยาก ในวันที่เราแทบไม่เหลือแรงเดินต่อ จงจำไว้อย่างหนึ่งว่า สิ่งนี้จะไม่อยู่กับเราตลอดไป เพราะอุปสรรคไม่ได้มาเพื่อหยุดเรา แต่มาเพื่อเตรียมเรา ให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่าที่รออยู่ข้างหน้า และวันหนึ่งเมื่อคุณหันกลับไปมองเส้นทางที่ผ่านมา คุณจะขอบคุณทุกปัญหาที่เคยทำให้คุณร้องไห้ เพราะมันคือเหตุผลที่คุณแข็งแกร่ง อย่างที่คุณเป็นในวันนี้ อุปสรรคในวันนี้คือพลังในวันหน้า อย่ากลัวที่จะล้มอย่ากลัวที่จะเจ็บ เพราะทุกก้าวที่คุณเดินท่ามกลางความยากลำบากกำลังพาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกวัน